สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะฮะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศ Teach-Test นะฮะ แล้ววันนี้อยู่กับนักเรียนใหม่ของผมนะฮะ เดี๋ยวมาทำรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่งว่าเขาเป็นใครนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่อเจฟฟี่ครับ
เจฟฟี่นะ โอ้โห ทำไมถึงอยากเล่นกีตาร์
ไม่รู้ครับแม่บังคับตอนแรกผมก็อยากเรียนกลองครับ
อ๋อ ตอนแรกอยากเรียนกลองคุณแม่ลองดูกีตาร์ซะก่อนว่าวันนี้เป็นไงบ้างเนาะ
ครับ
ทีนี้ วันนี้เราเรียนไปแล้วประมาณ 40 นาทีนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูความคืบหน้าของการเรียนในวันนี้ดู ในชั่วโมงแรกเพื่อเป็น บันทึกของเราไว้ เดี๋ยวว่าอีก 8 ชั่วโมงเรามาเทียบกันว่าเรามีเป็นยังไงบ้างนะ โอเค วันนี้ได้กีตาร์ตัวใหม่ ชื่อว่าอะไรนะตัวนี้ที่ครูให้ไป
โอแบ็คครับ
แบ็คโฮ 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 และอีกอันนึงอันนี้ชื่อ
ผมชอบเปลี่ยนชื่อ
pick อะไร pick อะไร
บิ๊กเยลเลอร์
ว่ามันสีเหลืองใช่ไหม ลองดูนะ วันนี้ pick คู่ใจกับกีตาร์ เป็นอาวุธใหม่นะฮะ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง แบบที่หนึ่ง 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 ลองมาดูนะ ชี้กลางนางก้อย สายที่หนึ่งครับ ลองดูสิ ดีดลง โอ้ เดี๋ยว นิ้วต้องติดตรงไหนไว้นะ ต้องติดตัวยานไว้ นั่นแหละ เอาใหม่สายที่หนึ่งนะ ชี้ใหม่ เก่งมากครับ ต่อไป ดีดขึ้น อ๋อ นิ้วนาง แล้วก็ สายที่สอง ดีดลงก่อนเสมอ เอาใหม่นะ ตั้งนิ้วให้ตรง นิ้วนางลง เอาใหม่ ตั้งนิ้วให้ตรง ต่อไปนิ้วก้อย สายที่สาม ต่อไปนิ้วกลาง นิ้วนาง ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปก่อน ต่อไปแล้วก็นิ้วก้อย โอ้ ขึ้นสายที่สี่ครับ ดีดลงก่อนเสมอ ต่อไปนิ้วกลาง นิ้วนาง อีกที อีกที นิ้วนางอีกทีนึง ต่อไปนิ้วก้อย ขึ้นไปสายที่ห้าครับ ดีดลงก่อนเสมอ ต่อไปนิ้วกลาง ดีดขึ้น นิ้วนางดีดลง นิ้วก้อยดีดขึ้น สายที่หกครับผม นิ้วกลางดีดขึ้น เดี๋ยวปรับนิ้วก่อนอย่าหักนิ้วนะต้องโค้งนิ้วเข้าไว้ไป ต่อไปนิ้วก้อย ขับลงมาสายที่5ลงมาสายที่5อีกนิดนึงอีกนิดนึง ยกก่อนปล่อยก่อน นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยชี้เฟสด้านในไว้ครับ ลงมาสายที่4ยกปล่อยก่อนปล่อยก่อนเอาใหม่ไป ดีดลงก่อนเสมอ ต่อไปครับนิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้ว ก้อยต่อมาครับสายที่3ยกก่อนยกออกก่อน เอาใหม่ดีดลง เอาใหม่นะไม่ได้ยินเสียงเลย โอเคต่อไป นิ้วกลางดีดขึ้น นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยดีดขึ้น สายที่2อีกทีอีกที โอเคต่อมาดีดลง นิ้วก้อยดีดขึ้น สายที่1ครับสุดท้ายยกออกก่อนยกออกก่อน ไม่ต้องรุนแรง <laughs> ต่อมาดีดลง อีกที ต่อไป แบบที่สองแบบที่สองนี่ยังไงนะ ก้อยโอ้โห ล้าวเลยเหรอล้าวเลยเหรอ แบบที่สองนี่ยังไงนะ ก้อย นางกลางชี้ใช่ไหม ลองดูซิแบบที่สอง ให้เรารู้สิว่านี่เป็นยังไงบ้าง <laughs> เอาขาขึ้นมาตรงนี้ นี่ ตั้งขาให้ตรงโอเค
สงสัยแบตนี้มันหมดแล้ว
แบตหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องเติมเดี๋ยวต้อง <laughs> มา
วันนี้ครูให้ผมไปช่วยอ่ะ
สายที่1อันนี้ดีดลงนะนิ้วโป้งลงล่าง ไป ดีดลง โอเคยกออกเสร็จภารกิจยกออก ขึ้น โอเคเสร็จภารกิจยกออก อีกที ขึ้นไปสายที่2ยกออกเสร็จภารกิจ ยกออก ยกออก อ๋อขึ้นไปสายที่3ครับ ดีดลงก่อนดีดลงก่อน ยกออกเสร็จภารกิจเดี๋ยวก่อนขึ้นไปอีกสายนึงก่อน เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ต่อมานิ้วนะกลาง นิ้ นิ้วชี้ ขึ้นไปสายที่4ครับ ยกออก ยกก้อยออกก่อนยกก้อยออกก่อน ต่อไปกลางลง ชี้ขึ้นไปอีกสายหนึ่งครับอีกสายหนึ่ง อีกทีอีกที ขึ้นไปสายที่5ครับ ก้อยก่อนดีดลง ชี้ ต่อไปนิ้วนาง แล้วก็นิ้วชี้ดีดขึ้น ขึ้นไปสายที่6ครับ ดีดลง นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ ลงมาสายที่5ไกลแล้วไกลแล้วทางลงละ ยกออก นิ้วนางดีดขึ้น ต่อไปนิ้วกลาง ดีดลงนิ้วกลางดีดลง นิ้วชี้ดีดขึ้น สายที่4สายที่4ยกออก ต่อนิ้วกลาง ดีดลง นิ้วชี้ดีดขึ้น ต่อมาครับสายที่3ดีดลงก่อน ดีดลงสายเดียวพออย่าสายเดียวพอยกออก ยกออกครับ อันนี้ดีดลงดีดลง ต่อมายกออกดีดขึ้นอันนี้ดีดขึ้นอีกทีนึงอีกทีนึง โอเคต่อมาครับสายที่2ตรงยังตรงยัง ดีด ยกออก กลาง ชี้ สายที่1ดีดสายเดียวพอชัดๆ ยกออกก่อนยกออกก่อน อันนี้ดีดลงอันนี้ดีดลง แล้วก็ โอเคโอ้โหสุดยอด เก่งมากเก่งมาก เก่งมากวางกีตาร์ก่อนเอาวางไปมันชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
โอนแบ็ค
แบ็คโฮ
แบ็ค
<laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ การ ครั้งแรกนะครับในการเรียน ของเจฟฟี่นะอันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นไดอารี่บันทึกไว้ว่า ครั้งแรกที่เราเรียนกันเราได้แค่ไหน มีอะไรอยากจะพูดกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับที่รอชมเราอยู่ตอนนี้ ออกสื่อครั้งแรกเลยเนี่ยได้ข่าว มีอะไรอยากจะพูดกับผู้ชมไหมครับ เขินเขินฝากเป็นกำลังใจให้เจฟฟี่ด้วยนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
แน่ต่อไปนี่ครูว่าคิดว่าต้องมีแฟนคลับแน่เลย อยากมีแฟนคลับไหมอยากมีตอนนี้มีแฟนคลับยัง ยังไม่มีเหรอเดี๋ยวอยู่ที่นี่แน่นอนรับประกันเดี๋ยวมีแฟนคลับติดตามเราแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนนะฮะเจฟฟี่แล้วก็ครูบิ๊กนะฮะต้องขอลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะวันนี้ ครั้งหน้า จะเป็นยังไงพัฒนาการเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามเราได้ ในขั้นต่อไปนะฮะวันนี้รายการ G-Folk Teach-Test ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ เป็นไงปวดมือไหม
อืม